สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quietly Epic ยิ่งใหญ่แบบเงียบๆ ในโลกที่หมุนเร็ว ผู้คนมากมายกำลังวิ่งไล่ตามความสำเร็จ โดยลืมมองกลับไปยังรากของความเรียบง่าย แต่ที่ญี่ปุ่น ประเทศที่วัฒนธรรมและเทคโนโลยีเดินเคียงข้างกันอย่างสมดุล ความคิดแบบญี่ปุ่น กลับเลือกที่จะก้าวช้าลง เพื่อฟังเสียงของตนเองให้ชัดขึ้น พวกเขาไม่ได้เร่งรีบแต่กลับมั่นคง ไม่ได้โอ้อวดแต่กลับเปี่ยมด้วยพลัง และพวกเขาให้ค่ากับรายละเอียดเล็กๆ มากกว่าภาพใหญ่ที่ฉาบฉวย อิคิไก่คือหนึ่งในแนวคิดสำคัญ แปลตรงตัวว่า เหตุผลของการมีชีวิตอยู่ มันไม่ใช่แค่การทำงานเพื่อเงิน แต่คือการใช้ชีวิต อย่างมีเป้าหมายมีความหมาย และเต็มไปด้วยความสุขในทุกๆวัน ญี่ปุ่นสอนเราว่า สิ่งสำคัญไม่ใช่การไปถึงจุดสูงสุดให้เร็วที่สุด แต่คือ การได้ใช้เวลาบนเส้นทางนั้น อย่างลึกซึ้งและมีคุณภาพที่สุด ถอดรหัสความคิดแบบญี่ปุ่น เราอาจไม่ต้องเป็นคนญี่ปุ่น แต่เราเลือกจะคิดแบบพวกเขาได้ แค่เริ่ม จากการเงียบให้มากขึ้น และฟังหัวใจของเราให้ชัดขึ้น เท่านั้นเองความสำเร็จสำหรับใครบางคนคือชื่อเสียงหรือทรัพย์สิน แต่สำหรับชาวญี่ปุ่น ความสำเร็จคือการได้ทำในสิ่งที่ใช่ ในแบบของตัวเอง โดยไม่เร่งรีบและไม่เปรียบเทียบกับใคร นี่คือรหัสลับข้อแรก ความกลมกลืน คนญี่ปุ่นเชื่อในพลังของความสมดุล ไม่ใช่แค่ในงาน แต่ในความสัมพันธ์ระเบียบวินัยและจิตใจภายใน พวกเขาทำงานอย่างตั้งใจ แต่ไม่สูญเสียความเคารพในผู้อื่น พวกเขาสร้างผลงานอย่างประณีต แม้ไม่มีใครเห็น เพราะเขาเชื่อว่า คุณค่าของงาน อยู่ที่ใจของผู้ทำ ไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ภายนอก รหัสลับข้อที่2คือ คาอิเซน การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แทนที่จะตั้งเป้าว่าต้องเปลี่ยนโลกภายในวันเดียว ชาวญี่ปุ่นกลับเลือกปรับปรุงเล็กน้อยในทุกวัน ไม่ต้องหวือหวา แค่มั่นคงและไม่หยุดเดิน พวกเขาไม่ได้วัดความสำเร็จด้วยความเร็ว แต่ด้วยความลึกซึ้งของสิ่งที่ทำ ไม่ใช่ความยิ่งใหญ่ แต่คือความจริงใจ นี่คือความสำเร็จที่ไม่จำเป็นต้องตะโกนให้ใครได้ยิน แต่จะสะท้อนออกมา ผ่านสายตาแววใจ และการใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ ในทุกวันธรรมดาที่ไม่ธรรมดา ในวัฒนธรรมที่สอนให้เราแข่งขัน ญี่ปุ่นกลับสอนให้เราฝึกฝน แทนที่จะชิงชัย พวกเขาเลือกจะนิ่ง และแน่วแน่ ไม่ต้องรีบ แค่มั่นคง ไม่ต้องยิ่งใหญ่ แต่ต้องซื่อสัตย์กับสิ่งที่ทำ ความสำเร็จแบบญี่ปุ่น จึงไม่ใช่เรื่องของโชคหรือโอกาส แต่มาจากคำหนึ่ง ที่เรียกว่ากันบะเร ความหมายคือ อดทนไว้พยายามเข้า แม้ไม่มีใครเห็น แม้ไม่มีคำชม ก็ยังเดินต่อไป ด้วยใจที่มั่นคง และนี่แหละ คือหัวใจของความสำเร็จที่แท้จริง เพราะสุดท้ายแล้ว ชีวิตไม่ได้วัดกันที่ใครไปไกลกว่า แต่วัดกันที่ใครยังเดินต่อได้ในวันที่ไม่มีแรง ญี่ปุ่นไม่ได้สอนให้เราบินสูง แต่สอนให้เราก้าวทีละก้าว อย่างมั่นคงและงดงาม ในโลกที่เต็มไปด้วยความสมบูรณ์แบบ ญี่ปุ่นกลับยอมรับในความไม่สมบูรณ์ อย่างภาคภูมิใจ แนวคิดที่เรียกว่าวาบิ ซาบิ ไม่ได้สอนให้เราแก้ไขทุกตำหนิ แต่สอนให้เราเห็นความงาม ในรอยร้าวในสิ่งเก่า ในสิ่งที่ไม่สมบูรณ์แบบ ชามที่บิ่นเล็กน้อย ยังมีคุณค่า ไม้ที่เก่า ยังมีเรื่องราว และหัวใจที่เคยแตกสลาย ก็ยังงดงามได้ หากเรามองด้วยสายตาใหม่ เพราะชีวิตจริง มันไม่สมบูรณ์แบบหรอก แต่เราสามารถเลือกที่จะรักมัน ทั้งๆที่มันไม่สมบูรณ์แบบได้ นี่คืออีกหนึ่งรหัสลับของความสำเร็จแบบญี่ปุ่น ความอ่อนโยนที่แข็งแกร่ง ไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบ แต่คือหัวใจ ที่ไม่ยอมแพ้ต่อความไม่สมบูรณ์นั้นต่างหากที่ทำให้คนญี่ปุ่นยิ่งใหญ่ บางทีเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนโลก ขอแค่เปลี่ยนสายตาที่เรามองโลก ความสำเร็จอาจจะอยู่ตรงนั้น เงียบเงียบงดงามและรอให้เรา มองเห็นในทุกเช้า คนญี่ปุ่นจำนวนมาก ยังคงตื่นขึ้นมาทำสิ่งเดิม ในสถานที่เดิม กับขั้นตอนเดิม แต่จิตใจของเขาไม่เหมือนเดิม พวกเขาเรียกสิ่งนี้ว่า ชินเซ็น ความสดใหม่ มันคือการเริ่มต้นสิ่งเดิม ด้วยหัวใจที่ไม่เหมือนเมื่อวาน คนญี่ปุ่นไม่ได้เบื่องานง่ายๆ เพราะพวกเขาไม่ได้โฟกัสที่ผลลัพธ์ แต่ให้ความสำคัญกับจิตวิญญาณของผู้ทำในทุกการลงมือ แม้เพียงการต้มซุปหนึ่งหม้อ เขาก็ทำราวกับเป็นงานศิลปะ นี่แหละคือโชคุนิน จิตวิญญาณของช่าง ไม่ใช่แค่ฝีมือ แต่คือหัวใจที่รักในรายละเอียด รักในการปรับปรุง และรักในความเงียบของกระบวนการ เพราะสำหรับคนญี่ปุ่น การทำงานไม่ใช่หน้าที่ แต่มันคือวิถีแห่งตน ยิ่งทำยิ่งขัดเกลา ยิ่งทำยิ่งรู้จักตัวเองมากขึ้น บางทีความสำเร็จที่แท้จริง อาจไม่ใช่การไปถึงจุดหมาย แต่คือการได้เป็นตัวเองอย่างแท้จริง ระหว่างทางที่เรากำลังลงมือทำบางสิ่ง ด้วยหัวใจทั้งหมดที่มี บางครั้งเราพยายามมากไป วิ่งเร็วไป จนหลงลืมว่า ชีวิตไม่จำเป็นต้องรีบเสมอไป คนญี่ปุ่น สอนให้เรารู้จักคำว่าช้าแต่ลึก ช้าแต่มั่นคง ไม่ใช่ช้าจนหยุดนิ่ง แต่คือช้าเพื่อจะรู้จริงในสิ่งที่ทำ ในยุคที่ทุกอย่างแข่งขัน ความสงบคือข้อได้เปรียบ ในยุคที่ใครๆก็อยากเป็นที่หนึ่ง การรู้จักพอคืออิสระที่แท้จริง บางทีคุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนโลก แค่เปลี่ยนวิธีที่คุณมองโลก โลกใบเดิมจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แนวคิดแบบญี่ปุ่น ไม่ได้สอนให้เราต่อต้านความทุกข์ แต่มองมันให้ขาด เรียนรู้จากมัน และอยู่กับมัน อย่างงดงาม ความเรียบง่าย ไม่ได้แปลว่าน้อย แต่มันแปลว่าชัดเจน ความพยายาม ไม่ได้แปลว่าต้องเจ็บ แต่มันแปลว่า เราไม่ยอมให้ตัวเองหยุดเติบโต สุดท้ายสิ่งที่ญี่ปุ่นกำลังบอกเรา ไม่ใช่แค่วิธีคิด แต่คือวิธีมีชีวิต อย่างลึกซึ้งเรียบง่าย และเปี่ยมไปด้วยความหมาย ในทุกลมหายใจของวันธรรมดา เมื่อเราได้เรียนรู้ความคิดแบบญี่ปุ่น เราจะเริ่มเข้าใจว่า ความสำเร็จที่ยั่งยืน ไม่เคยสร้างขึ้นด้วยการเร่งรีบ แต่มาจากวินัยเงียบๆที่ซ่อนอยู่ในทุกๆวัน ทำไมบางคน ดูเหมือนไม่เคยเหนื่อย ทำไมบางคน ถึงดูนิ่งสงบแม้ในวันที่วุ่นวายคำตอบอยู่ที่การฝึกฝนภายใน ไม่ใช่แค่ทักษะภายนอก ญี่ปุ่นไม่เคยสอนให้เราชนะใคร แต่สอนให้เราชนะตัวเอง ในทุกเช้า ทุกการตื่น ทุกการเริ่มต้น ลองคิดดูสิ ถ้าเราตื่นขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับตัวตนเมื่อวาน ด้วยความอดทนอีกนิด ใส่ใจอีกหน่อย แม้ไม่มีใครเห็น แม้ไม่มีคำชม แต่หัวใจจะเริ่มเปลี่ยนแปลง บางวัน คุณอาจรู้สึกว่าสิ่งที่ทำยังไม่พาไปไหน แต่จงอย่าลืมว่า รากของไม้ใหญ่ ก็ใช้เวลาฝังลึกอยู่นาน ก่อนที่ยอดจะโผล่พ้นดิน อีกสิ่งหนึ่งที่ญี่ปุ่นเข้าใจดี คือความไม่แน่นอน พวกเขาไม่ได้พยายามควบคุมมัน แต่เรียนรู้ที่จะเติบโตไปพร้อมกับมัน เหมือนซากุระ ที่ผลิบานและร่วงโรย ในจังหวะของมันเอง ไม่มีอะไรจะคงอยู่ตลอดไป และนั่นแหละ คือเหตุผลที่เราต้องให้ค่ากับทุกสิ่ง ในขณะที่มันยังอยู่ อย่ารอให้สูญเสีย จึงจะเห็นความหมาย อย่ารอให้เหนื่อยล้า จึงจะยอมพัก และอย่ารอให้ทุกอย่างสมบูรณ์จึงจะเริ่มลงมือทำ ญี่ปุ่นสอนให้เราใช้ชีวิต ไม่ใช่ด้วยเสียง แต่ด้วยจังหวะ ไม่ต้องดัง แค่แน่นไม่ต้องเร็ว แค่มั่นคง และไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่เป็นเรา ที่พัฒนาในทุกวันก็พอแล้ว หากคุณกำลังสับสน เหนื่อยหรือรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ไปถึงไหน ให้ลองหยุดหายใจลึกๆ แล้วถามตัวเองว่า วันนี้เราได้ก้าวไปไกลกว่าตัวเราเมื่อวานหรือยัง ถ้าใช่คุณก็ประสบความสำเร็จแล้ว ในแบบที่ญี่ปุ่นเข้าใจ ในแบบที่ใจเข้าใจ คุณเคยตื่นขึ้นมา ด้วยหัวใจที่รู้สึกว่า วันนี้มีบางอย่างที่ฉันอยากทำไหม คนญี่ปุ่นเรียกสิ่งนั้นว่า อิคิไกเหตุผลที่ทำให้เราอยากลืมตาตื่น ในทุกๆเช้า มันอาจไม่ใช่สิ่งยิ่งใหญ่ ไม่ต้องเป็นเป้าหมายระดับโลก ไม่ต้องเป็นชื่อเสียงเงินทอง แต่อิคิไกอาจเป็นแค่การได้ปลูกต้นไม้ ได้ชงชา ได้ดูแลคนที่เรารัก หรือแค่ได้พัฒนาตัวเองอีกวัน เพราะชีวิตที่ไม่มีอิคิไกก็เหมือนเรือล่องลอยในทะเลไม่มีทิศ ไม่มีลมไม่มีเหตุผลที่จะพายต่อ แต่เมื่อคุณเจออิคิไกของตัวเอง แม้ต้องเหนื่อย แม้จะช้ากว่าคนอื่น แม้จะไม่มีใครเข้าใจ คุณจะยังลุกขึ้นได้ทุกเช้า เพราะคุณรู้ว่า คุณอยู่เพื่ออะไร และเมื่อชีวิตมีความหมาย ความเหนื่อยก็ไม่ใช่ปัญหา ความล้มเหลว ก็ไม่ใช่จุดจบ เพราะเรารู้ว่า ทุกย่างก้าวนั้น มีความหมาย แม้จะไม่มีใครมองเห็น คนที่รู้ว่าตัวเองอยู่เพื่ออะไร จะไม่มีวันถูกโลกนี้ทำให้หลงทาง ชีวิตไม่ต้องดัง ไม่ต้องเร็ว ไม่ต้องสมบูรณ์ แค่มีความหมายในทุกวัน ก็เพียงพอแล้ว ทุกสิ่ง สวยงามได้เพราะมัน ไม่คงอยู่ตลอดไป คนญี่ปุ่นไม่ได้แค่ยอมรับความไม่แน่นอน แต่เขารู้สึกขอบคุณมัน เพราะมันทำให้เรารักในสิ่งที่อยู่ตรงหน้า มากกว่าที่เคย ซากุระเบ่งบานแค่ไม่กี่วันในหนึ่งปี แต่ในไม่กี่วันนั้น ทุกคนหยุดดู หยุดหายใจหยุดวุ่นวาย เพื่อชื่นชมความงามที่กำลังจะจากไป เพราะถ้าความสุขคงอยู่ตลอดไป เราอาจไม่เคยเห็นคุณค่าของมัน เพราะถ้าใครบางคนอยู่กับเราตลอดเวลา เราอาจลืมที่จะรักเขาให้สุดหัวใจ โมโนโน อาวาเระไม่ได้สอนให้เราหมดหวัง แต่มันสอนให้เราใช้เวลาที่มี ให้เต็มที่ที่สุด ก่อนที่มันจะกลายเป็นความทรงจำ เพราะสิ่งที่ไม่ถาวร คือสิ่งที่มีคุณค่าที่สุด และการยอมรับว่า ทุกอย่างล้วนชั่วคราว คือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพ ชีวิตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์ ความรักไม่จำเป็นต้องตลอดไป ความฝันไม่จำเป็นต้องเข้าเส้นชัย แต่มันควรจะมีความหมาย ในทุกช่วงเวลาที่เราได้อยู่กับมันจริงๆ แนวคิดแบบญี่ปุ่น ไม่เคยสอนให้เราไล่ตามโลก แต่มันสอนให้เราหยุด แล้วมองโลก ด้วยหัวใจที่นิ่งพอ ในประเทศหนึ่ง มีชายชราคนหนึ่งทำราเมงชามเดิม ที่ร้านเดิม ในตรอกเดิมกว่า 40 ปี ไม่มีโล่รางวัล ไม่มีคนดังรีวิว ไม่มีไฟแฟลช มีแค่เสียงซดน้ำซุปกับคำพูดสั้นๆว่า อร่อยครับลุง แต่นั่นคือความสุขของเขา การได้ลงมือปรุงด้วยมือ ได้จัดเรียงต้นหอมทีละเส้น ได้ควบคุมไฟให้พอดี โดยไม่ต้องวัดอะไรเลย คนแบบนี้ไม่ใช่แค่คนที่ทำงาน แต่คือคนที่หลอมรวมตัวตนเข้าไปในงาน คนที่ไม่ได้ทำเพื่อชื่อเสียง แต่ทำเพื่อความเป็นศิลป์ในทุกวัน ญี่ปุ่นเคารพผู้ที่ไม่ยิ่งใหญ่แต่ยิ่งลึก ไม่โดดเด่นแต่แน่วแน่ ไม่รีบร้อนแต่เข้าใจสิ่งที่ทำอยู่จริงๆ เราถูกสอนให้สำเร็จเร็ว แต่พวกเขา สอนให้ลึกลงทุกวัน จนวันหนึ่ง งานธรรมดา กลายเป็นศิลปะ คุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรพิเศษ แค่ทำสิ่งเดิมให้ดีขึ้นในทุกวัน และนั่นคือความพิเศษที่แท้จริง ในโลกที่เร่งให้คุณโตเร็ว อย่าลืมว่า ความแน่นของรากสำคัญกว่าความสูงของต้นไม้ในวัฒนธรรมญี่ปุ่น ความเงียบไม่ใช่ช่องว่าง แต่มันคือคำตอบ ในที่ประชุม พวกเขาฟัง มากกว่าพูด ในร้านอาหาร ไม่มีเสียงตะโกน ไม่มีเสียงหัวเราะดัง มีเพียงเสียงตะเกียบกระทบถ้วยเบาๆ ราวกับทุกคนให้เกียรติอาหารที่อยู่ตรงหน้า เพราะความเงียบคือสัญลักษณ์ของความลึกซึ้ง คนที่รู้จริงมักไม่พูดมาก คนที่มั่นคง มักไม่ต้องอธิบายอะไรเลย ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียง คนที่กล้าเงียบ คือคนที่ฟังเสียงในใจตัวเองได้ดีที่สุด คนญี่ปุ่นไม่ได้เร่งตอบ เขาจะหยุดคิดแล้วค่อยพูด เพราะสำหรับเขาคำพูดต้องมีน้ำหนักไม่ใช่จำนวน เราทุกคนถูกโลกยุให้พูดให้มาก รีบอธิบายรีบชี้แจงรีบประกาศตัว แต่บางครั้ง สิ่งที่เปลี่ยนใจคนได้ คือสายตาเงียบๆ การกระทำเล็กๆ หรือการไม่พูดเลยแต่ทำให้เห็น เพราะความเงียบไม่ใช่การหนี แต่คือการอยู่เหนือเสียงทั้งหมด ความงามของความไม่สมบูรณ์แบบ และเมื่อเราหยุดพูด เราจะเริ่มเห็นสิ่งที่เราเคยมองข้าม รอยแตกบนแก้ว รอยยับบนผ้า หรือแม้แต่ริ้วรอยบนใบหน้าคนที่เรารัก ญี่ปุ่นเรียกสิ่งนั้นว่า วาบิซาบิความงามของความไม่สมบูรณ์แบบ เพราะพวกเขาเชื่อว่า สิ่งที่แตกบ้าง เก่าไปบ้าง ไม่เรียบร้อยบ้าง ไม่ได้ทำให้ของสิ่งนั้นไร้ค่า แต่กลับทำให้มันมีชีวิตและเรื่องราวมากยิ่งขึ้น ถ้าชีวิตของคุณ ไม่ตรงไม่เป๊ะไม่สมบูรณ์ ไม่เป็นไรเลย เพราะในความไม่สมบูรณ์นั้นเอง คือที่อยู่ของความจริงและความงาม คุณไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุด ไม่ต้องเรียบร้อยที่สุด ไม่ต้องสำเร็จเร็วที่สุด ขอแค่จริงกับตัวเอง ซื่อสัตย์กับสิ่งที่คุณรัก และค่อยๆเดิน ในจังหวะของคุณเอง ความสำเร็จไม่จำเป็นต้องเปรียงปร้าง ไม่จำเป็นต้องมีคนเห็นทันที ไม่ต้องใช้เสียงดัง หรือคำคมปลุกใจทุกวัน ถ้าคุณทำสิ่งเล็กๆ ในทุกวันด้วยความตั้งใจจริง คุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางของคนสำเร็จ แม้จะดูช้าแต่มันชัดเจน เพราะคนญี่ปุ่นไม่ได้วัดความสำเร็จจากเสียงปรบมือ แต่จากคุณภาพของสิ่งที่ทำ แม้ไม่มีใครเห็น แม้ไม่มีใครพูดถึง แต่เขายังลงมือทำ ยังขัดเกลาฝีมือ ยังใส่ใจในทุกดีเทลเล็กๆ ที่คนอื่นมองข้าม คุณไม่ต้องเร่งให้คนอื่นเข้าใจ แค่ทำให้ผลงานของคุณ มีคุณค่าพอที่จะพูดแทนคุณได้ ในญี่ปุ่นศิลปินบางคน วาดภาพอยู่10 ปี โดยไม่เคยลงโซเชียล พ่อครัวบางคน ลับมีดทุกวันโดยไม่เปิดร้าน เขารอจนกว่าจะพร้อมจริงๆ ก่อนจะออกมาเผชิญแสงไฟ ฝึกทำซ้ำและไม่ต้องโชว์ เส้นทางสู่ความสำเร็จแบบญี่ปุ่น มี3คำง่ายๆ ฝึก ทำซ้ำ และไม่ต้องโชว์ ฝึกให้ชินชินจนลึก ลึกจนกลายเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติจนไม่ต้องใช้พลังเลย เพราะตอนนั้นแหละ ความเก่งจะกลายเป็นความสงบ ประสบความสำเร็จโดยไม่ต้องเปรียบเทียบ คุณไม่จำเป็นต้องวิ่งเร็วเท่าคนอื่น เพราะในญี่ปุ่น พวกเขาสร้างโลกของตัวเอง และตั้งเป้าหมายเทียบกับเมื่อวานของตัวเอง ไม่ใช่คนอื่น ความสำเร็จที่ยั่งยืน คือความสำเร็จที่ไม่ต้องแข่งขันกับใคร แต่คือการชนะตัวเอง วันละนิดนานพอ จะไปได้ไกลกว่าทุกคน ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในแบบของตัวเอง ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องแสดง ไม่ต้องเปรียบเทียบ ขอแค่คุณทำในสิ่งที่รัก อย่างซื่อสัตย์ทำซ้ำอย่างละเอียด ปรับปรุงอย่างสงบ และเดินต่อไปโดยไม่หยุด นั่นคือชัยชนะที่แท้จริง แบบที่คนญี่ปุ่นเรียกว่าสำเร็จโดยไม่ต้องประกาศ 1. เริ่มวันใหม่อย่างมีจิตสำนึก คนญี่ปุ่น เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการโค้งคำนับ ไม่ใช่แค่ท่าทาง แต่มันคือการฝึกจิตให้ถ่อมตน คือการบอกกับตัวเองว่า เราจะไม่ใช้อัตตานำหน้า แต่จะให้เกียรติทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าเรา คุณลองเริ่มวันด้วยคำว่า วันนี้ฉันจะตั้งใจฟังให้มากกว่าพูดดูสักครั้ง แล้วสังเกตว่าวันทั้งวันของคุณ เปลี่ยนไปแค่ไหน 2. การเก็บกวาดเท่ากับการชำระใจ คนญี่ปุ่นเชื่อว่า การทำความสะอาดไม่ได้แค่จัดสิ่งของ แต่มันคือพิธีกรรมเล็กๆ ที่ฝึกให้จิตสงบ นักเรียนญี่ปุ่นจะเริ่มต้นและจบวันด้วยการทำความสะอาดห้องเรียน พนักงานจะดูแลโต๊ะทำงานของตัวเองเหมือนดูแลศาลเจ้า เพราะพวกเขาเชื่อว่า สภาพแวดล้อมสะท้อนจิตใจ ถ้าห้องคุณรกใจคุณอาจจะวุ่นวายโดยไม่รู้ตัว ถ้าคุณจัดโต๊ะได้ คุณก็อาจจัดชีวิตตัวเองได้เหมือนกัน 3. ซ้อมเหมือนจริง ทำจริงให้เหมือนซ้อม การซ้อมแบบจริงจัง คือปรัชญาที่ฝังแน่นในวัฒนธรรมญี่ปุ่นทุกแขนง ไม่ว่าคุณจะเป็นนักกีฬาซูโม่ นักทำซูชิ หรือเจ้าหน้าที่รถไฟ ทุกคนถูกฝึกให้ซ้อม ด้วยใจ 100%เพราะพวกเขาเชื่อว่า การซ้อมคือของจริง และของจริง ควรนิ่งเหมือนการซ้อม อยากสำเร็จอย่าซ้อมเล่นๆ อย่าคิดว่าแค่ลอง จงทำเหมือนทุกวันคือเวทีจริง แล้ววันที่ใช่จะกลายเป็นเรื่องธรรมดา 4. ความมั่นคงในวินัย การฝึกตนแบบนักบวช และไม่เกี่ยวกับศาสนาเสมอไป แต่มันคือการยอมเหนื่อยซ้ำๆโดยไม่ต้องการคำชม ชายชราที่ทำบะหมี่ซ้ำ10,000 ครั้ง หญิงสาวที่เรียงหินสวนเซนจนแกร่งในจิตใจ หรือช่างไม้ที่ลับใบกบไม้วันละ1 ชั่วโมง คนสำเร็จไม่ได้เก่งกว่า แต่นิ่งกว่า และเขาทนอยู่กับความน่าเบื่อได้ลึกกว่าใคร 5. ไม่เร่งแต่ไม่หยุด คนญี่ปุ่นมีวลีที่ว่า1วัน1ก้าวเพราะพวกเขารู้ว่า ชีวิตไม่จำเป็นต้องวิ่ง ขอแค่เดิน แต่ไม่ถอย คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนโลกในวันเดียว แต่ถ้าวันนี้คุณทำได้ดีกว่าเมื่อวาน 1%แล้วทำซ้ำ365 วัน คุณจะเปลี่ยนตัวเองได้ทั้งคน โดยไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครเลย ความสำเร็จของคนญี่ปุ่น ไม่ใช่ความบ้าพลัง ไม่ใช่ความดัง ไม่ใช่การเร่งรีบ แต่มันคือการมีวินัยโดยไม่ต้องถูกสั่ง การให้เกียรติทุกสิ่งรอบตัว การซ้อมเหมือนจริง และการใส่ใจในสิ่งเล็กๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ด้วยความเคารพ ถ้าคุณเริ่มวันนี้ ด้วยจิตใจแบบนั้น ไม่ว่าเป้าหมายของคุณคืออะไร มันจะค่อยๆเดินเข้ามาหาคุณ โดยไม่ต้องวิ่งตามมันอีกเลยบางคน อาจไม่เคยถูกพูดถึง บางความพยายาม อาจไม่มีใครมองเห็น แต่ในโลกของคนญี่ปุ่น สิ่งที่เงียบที่สุด มักจะมั่นคงที่สุด เขาไม่ได้รีบไปถึงจุดหมาย แต่เขากลายเป็นคนที่คู่ควรกับมัน เขาไม่พยายามดัง แต่เขาพยายามดี ดีจนแม้แต่ความเงียบยังต้องยอมรับ และคุณเองก็ทำแบบนั้นได้เหมือนกัน ขอแค่คุณให้เกียรติในสิ่งที่ตัวเองทำ ใส่ใจในรายละเอียด ไม่หยุดพัฒนา และซื่อสัตย์กับทางเดินของตัวเอง ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้ ที่พาให้คุณ นิ่งขึ้นลึกขึ้นและเข้าใจตัวเองมากขึ้น ผมอยากชวนคุณ กดติดตามช่องนี้ไว้ครับ ไม่ต้องรีบฟัง ไม่ต้องฟังทุกตอน แต่เมื่อไหร่ที่ใจคุณ ต้องการที่เงียบๆเพื่อฟังเสียงตัวเอง คุณกลับมาที่นี่ได้เสมอ ที่นี่ไม่ใช่ช่องสอนความสำเร็จ แต่คือพื้นที่เล็กๆ ที่อยากให้คุณเข้าใจความสำเร็จของตัวเอง แล้วพบกันต่อหน้า ในบทถอดรหัสความคิดที่จะไม่เปลี่ยนแปลงคุณทันที แต่จะค่อยๆ พาคุณ กลับมารู้จักตัวเองอีกครั้ง